สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการแกะรอย Sector หุ้นรายไตรมาสนะครับสำหรับเทปนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกลุ่มขนส่งและโลจิสติกในกลุ่มของตัว Mass Transit นะครับหรือว่าตัวรถไฟฟ้านะครับ ก็ขอเริ่มเลยนะครับ เข้าสู่ในส่วนของตัวผลการดำเนินงานในช่วงของ quarter 2ที่ผ่านมานะครับ ก็กลุ่มนี้เองนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่รายงานกำไรปกติเนี่ยฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามการฟื้นตัวของปริมาณผู้โดยสารนะครับ ที่มีการฟื้นตัวหลังจากตัวสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายนะครับ โดยใน quarter 2เนี่ยกลุ่มนี้มีการรายงานกำไรปกติอยู่ที่ 1,930 ล้านบาทนะครับ ก็เพิ่มขึ้น 61% year on year นะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือเป็นการฟื้นตัวตามปริมาณผู้โดยสารนะครับ แล้วก็มีตัว BEM เนี่ยก็จะเป็นมีบริการทางด่วนด้วยนะครับ ปริมาณรถบนทางด่วนก็มีการฟื้นตัวดีขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไปดูตัวเลขเนี่ย ก็จะพบว่าปริมาณรถที่บนทางด่วนเนี่ยในช่วงของ quarter 2ปี 23เนี่ยอยู่ที่ 90% เมื่อเทียบกับช่วง pre covid แล้วนะครับ ส่วนผู้โดยสารรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ที่ 116% เมื่อเทียบกับช่วง pre covid นะครับ อันนี้ก็จะได้ปัจจัยบวกจากการเปิด รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายด้วยนะครับที่มันเปิดอย่างเต็มลูปเนี่ยในช่วงของก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยมีผู้โดยสารเนี่ยอยู่ที่ 75%เมื่อเทียบกับ pre covid นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเทียบผลประกอบการ Q on Q เนี่ยสำหรับกลุ่มนี้เองก็ยังเห็นภาพการเติบโตได้ 7%นะครับ แม้ว่าตามปกติในช่วงของ quarter 2เองเนี่ยจะเป็นช่วง low season ของกลุ่มนะเพราะว่ามันจะมีวันหยุดยาวในช่วงสงกรานต์ครับ ก็คนก็จะกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับรวมถึงอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ก็ทำให้ปริมาณการเดินทางในกรุงเทพเนี่ยก็จะชะลอตัวลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม เรายังเห็นตัวเลขผลประกอบการของกลุ่มนี้เนี่ยยังเติบโตได้ 7% Q on Q เนี่ย อันนี้หลักๆก็มาจากในส่วนของตัว BEM เองนะครับเขามีการรับรู้รายได้เงินปันผลลัพธ์จากตัว CKP แล้วก็ตัว TTW เนี่ยเข้ามาช่วยหนุนนะครับก็เลยเป็นตัวหนุนผลประกอบการกลุ่มด้วยให้ยังเติบโตได้ Q on Q นะครับ แล้วก็สำหรับงวด quarter 2นี้นะครับตัว BTS GIF นะก็มีการประกาศจ่ายเงินคืนทุนต่อเนื่องนะครับอยู่ที่ 0.177 บาทต่อหน่วยนะครับก็จะคิดเป็น yield เนี่ยประมาณเกือบๆ 5%นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไปดูภาพของตัวผลการดำเนินงานในช่วงของครึ่งปีแรกของกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลขที่เรียกว่าฟื้นตัว สูงเช่นเดียวกันครับมีกำไรปกติเนี่ยอยู่ที่ 3,734 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 98% year on year นะครับก็เป็นไปตามปริมาณการเดินทางที่ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว BTS GIF เนี่ยในช่วงของครึ่งปีแรกปีนี้เนี่ยก็มีการประกาศจ่ายเงินคืนทุนรวมอยู่ที่ 0.359 บาทต่อหน่วยนะครับก็จะคิดเป็น yield เนี่ยประมาณ 10%นะครับก็ครึ่งปีที่ผ่านมาก็จ่าย yield มาแล้วประมาณ 10%นะครับสำหรับตัว BTS GIF นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนตัวแนวโน้มผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเราก็เชื่อว่ากลุ่มนี้เองเนี่ยก็คงจะมีการรายงานกำไรที่มีการฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับแม้ว่าเราจะเห็นตัวเลข ผู้โดยสารนะครับหรือว่าตัวเลขรถบนทางด่วนเองเนี่ยก็เริ่มเข้าใกล้ช่วง pre covid แล้วนะครับแต่ก็ยังจะมีปัจจัยหนุนการเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินรวมถึงสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะครับที่มีการเปิดเต็มลูปในช่วงที่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์โควิด -19 เนี่ยดังนั้นเนี่ยพอโควิดคลี่คลายเนี่ยก็จะเห็นปัจจัยบวกจากปัจจัยนี้เนี่ยเข้ามามากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงในช่วงของกลางปีนี้เองเนี่ยก็มีการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วยนะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ที่จะเป็นตัวฟีดผู้โดยสารเข้าระบบรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินแล้วก็รถไฟฟ้าสายสี เขียวนะครับเพราะว่าตัวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยมันมีจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยที่สถานีลาดพร้าวนะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยที่สถานีสำโรงนะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นตัวฟีดผู้โดยสารเข้าระบบรถไฟฟ้าทั้งสองของตัว หุ้น BEM แล้วก็ BTS GIF เนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในครึ่งปีหลังเองนะสำหรับตัว BTS GIF เนี่ยเราก็เชื่อว่าเขาจะมีการจ่ายเงินคืนทุนให้กับผู้ถือหน่วยอีก ประมาณ40สตางค์ต่อหน่วยนะก็จะคิดเป็น yield นะประมาณอีก 10-11% นะครับซึ่งถ้าเกิดรวมทั้งปีเนี่ย yield สำหรับตัว BTS GIF เนี่ยก็จะประมาณ 20% นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวผลตอบแทนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ส่วนภาพของตัวผลการดำเนินงานกลุ่มในปี 2023 เนี่ยแน่นอนก็คงจะเป็นตัวเลขที่ฟื้นตัวเด่นนะครับ 40% year on year นะครับก็เป็นไปตามการฟื้นตัวของปริมาณผู้โดยสารหรือว่าปริมาณการเดินทางที่ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงปี 2024 เองเนี่ยเราก็เชื่อว่ากำไรปกติของกลุ่มเนี่ยจะเติบโตต่อเนื่อง 20% year on year นะครับอันนี้ก็จะมาจากในส่วนของตัว ปัจจัยบวกจากตัวปริมาณผู้โดยสารที่จะเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีการให้บริการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ส่วนสายสีเขียวส่วนต่อขยายแล้วก็รวมถึงสายสีเหลืองแล้วก็ในปีหน้าก็จะมีการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยนะครับก็ เป็นโอกาสที่จะมีการผลักดันผู้โดยสารเนี่ยเข้าระบบรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีเขียวมากขึ้นนะครับในปี 2024 นะครับ โดยภาพของปี 2023 ทั้งปีนะครับเราคาดว่า BTS GIF เนี่ยจะมีการจ่ายเงินคืนทุนนะครับอยู่ที่ 83 สตางค์ต่อหน่วยนะครับก็จะคิดเป็น yield ประมาณ 23% แล้วก็ปี 2024 เนี่ยอยู่ที่ 99 สตางค์ต่อหน่วยนะครับก็จะคิดเป็น yield ประมาณ 27% นะครับ ส่วนคำแนะนำของหุ้นในกลุ่มนี้นะครับเราก็ยังแนะนำเป็น bullish นะครับแล้วก็เลือกตัวหุ้น BEM เป็นหุ้นเด่นนะครับก็คือผลการดำเนินงานเนี่ยมีแนวโน้มฟื้นตัวตามการฟื้นตัวของปริมาณการเดินทางนะครับแล้วก็ยังมี upside จากโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับรวมถึงโครงการ Double Deck นะครับของตัวบริษัทด้วยนะครับที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับก็จะเป็นตัว upside ของตัว BEM นะครับ เราก็คงคำแนะนำ buy ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 10.80 บาทนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับแม้ว่า ตัว BTS GIFT เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักในเรื่องของตัว Capital Gain จากการลงทุนนะครับแต่เรามองว่าตัว BTS GIFT เนี่ยเป็นตัวที่ให้ผลตอบแทนเรียกว่า yield จากการลงทุนเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เราคาดว่าสำหรับตัว BTS GIFT เนี่ยจะจ่ายเงินคืนทุนเนี่ย ถ้าเกิดนับจากงวดปัจจุบันจนถึงสิ้นสุดสัญญาสัมปทานเนี่ยรวมกันอยู่ที่7บาท13 สตางค์นะครับก็ จะคิดเป็นผลตอบแทน IRR เนี่ยถ้าเกิดลงทุนในช่วงเนี้ยประมาณ3บาท60เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 20% นะครับก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือถ้าเกิดใครมองในเรื่องของตัว Capital Gain นะครับก็ตัว BEM ก็อาจจะดูน่าสนใจกว่าแต่ถ้าเกิดใครมองเรื่องผลตอบแทนต่อปีที่จะได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเราก็ มองว่าตัว BTS GIFT เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเราก็แนะนำ buy สำหรับตัว BTS GIFT นะครับราคาพื้นฐานเราประเมินอยู่ที่5บาท20 สตางค์นะครับ ก็สำหรับเทปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการแกะรอย Sector หุ้นรายไตรมาสนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ